สวัสดีครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆต้องการคลิปแบบเมื่อกี้นะครับ ผมก็พาไปทำได้นะครับ พาไปตัดต่อในแอปได้นะครับผม เพื่อเพิ่ม ยอดเพิ่มการรับชมของคลิปเราในโซเชียลนะครับ ผมก็พาเพื่อนๆไปสร้าง ปรากฏการณ์ใหม่ๆ หรือสร้างคลิปใหม่ๆได้นะครับ จะได้เปิดเป็น เปิดค่ามองเห็นในโซเชียลของเรานะครับ ก็ มาดูนะครับ จะได้เป็นการไม่เสียเวลาเนาะ แบบเมื่อกี้ไปทำยังไงนะครับ ก็ ไปที่แอป CapCut กันเลยนะครับ ไปที่แอป CapCut กันเลย อืม เดี๋ยวผมหาแอป CapCut ก่อนนะครับ ว่ามันอยู่มุมไหนอ๋อนี่ไง อ่า ก็สามารถเข้าไปใช้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ เราก็ไปเพิ่มโปรเจกต์เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดไฟหน่อยนะครับ เราไปเพิ่มโปรเจกต์ที่เราจะทำเข้ามานะครับ ก็เข้าไปเลยนะครับ อ่าผมหาดูโปรเจกต์ที่ผมถ่ายทำไว้ก่อนนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ ก็ผมถ่ายยาวๆไว้ประมาณนี้นะครับ ถ่ายยาวๆไว้ อ่าให้ อ่า หลานตัวเองเดินผ่านหน้ากล้องไปนะครับ อยู่ต้นมะพร้าวนะครับ แล้วก็ให้ผู้หญิงเดินมาอีกคนหนึ่ง แล้วก็ชนต้นมะพร้าวกระเด็นออกนะครับ ชนต้นมะพร้าว โอ้ยทำไมประมาณนี้อ่าเข้าไปไม่ได้อะไรประมาณนี้ โอ้โห โดนหน้าผากเลยอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปที่ถ่ายทำไว้นะครับ ก็ เราก็มาดูกันเลยนะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับ กับคลิปนี้กันนะครับ อ่า ถ้าคลิปไม่สว่างเราก็ แตะแล้วก็ไปปรับคลิปก่อนนะครับ ไปปรับคลิปให้สว่างนะครับ ไปปรับ จะได้ดูดีนะครับ อ่า ไปที่ปรับแก้นะครับ ปรับแก้นะ อ่า เพิ่มความสว่างของคลิปนะครับ บางทีเราอาจถ่ายมามันย้อนแสงก็อาจจะไม่ไม่ไม่สว่างนะครับ เราก็ไปที่ปรับแก้นะครับ ถ้ากดถูกต้องนะครับ อ่า กดถูกต้องนะครับ คลิปก็จะได้ออกมาประมาณนี้สว่างนิดหนึ่งนะครับ อ่า สว่างนิดหนึ่งนะครับ ก็จะได้สว่าง อ่า แล้วทีนี้ก็จะมีเสียง มีเสียงมาเราก็ไปปิดเสียงนะครับ ปิดเสียงไว้นะครับ ปิดเสียงไว้เผื่อเป็นการไม่ไม่ ไม่ส่งเสียงกับการทำคลิปเรานะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วทีนี้เราก็ไปไปเลือกตัดเอา เลือกตัดเอานะครับ ถ้าสมมติว่าเราถ่ายที่โล่งเยอะข้างหน้า เราก็เราก็ตัดออกนะครับ เราก็แบ่งฉากตัดออกนะครับ ถ้ามันถ้ามันยาวเกิน ถ้ามันยาวยาวเกินนะ อ่าเราก็แบ่งฉากตัดออก โอเค ตัวนี้นะครับ ไปที่แบ่งฉากนะครับ ก็ตัดออกนะครับ ถ้ามันยาวเกินนะครับ ก็จะเหลือเนื้อที่อยู่ประมาณนี้ อ่า หลานเดินมาประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ เราเดินมาปึ๊บ เอากลางต้นพอดีนะครับ ทางนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ทางนี้ตัดออกไปแบ่งฉากไว้นะครับ ไม่ใช่ตัดออก แบ่งฉากนะครับ แบ่งฉากประมาณนี้นะ แบ่งฉากไว้ แล้วทีนี้ไอ้ที่เดินเดินผ่านมาเงี้ย อ่า เราเลือกตัดตรงที่โล่งๆ คือตัดคนออกกันแหละ ตัดคนออกเห็นไหม ตัดคนออกนะครับ ตัดคนออกไปนะ ตัดคนออกไปนะครับ โอเค ไปที่แบ่งฉากนะครับ ตัดคนออกไป ตัดออกประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ อ่า พอเดินเข้ามาปุ๊บก็จะ อ่า หายตัวเข้าในต้นไม้เฟบเข้าไปนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ แล้วทีนี้มีผู้หญิงเดินมา เดินมาปุ๊บ อ่า ดูนะ ถ้ามันยาวเกินไปก็ตัดออกนะ ปุ๊บ โอ้ หัวชนต้นไม้ ถ้ามันยาวเกินไปก็ตัดออกนะครับ เอาประมาณไม่ไกลเกินนะครับ เอาประมาณไม่ไกลเกิน ตัดออกนะครับ ตัดออก เอาพอห่างกันไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ อ่า เดินหายตัวเข้าไปในต้นไม้ แล้วก็มีคนหนึ่งเดินมาชนต้นไม้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ทำยากอะไรนะครับ ก็ไม่ได้ทำยากอะไร ทีนี้เราก็ใส่เอฟเฟกต์เข้าไป <coughs> ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะครับ ใส่ใส่เอฟเฟกต์เข้าไป แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะครับ ใส่เอฟเฟกต์เข้าไป อ่า ตอนใส่เอฟเฟกต์นี่แหละครับ อ่า ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะ อืม เดี๋ยวนะ ผมหาดูเอฟเฟกต์ก่อน อ่า โอเค ใส่เอฟเฟกต์เข้าไป เอฟเฟกต์นี้เอาเป็นเอฟเฟกต์ร่างกายนะครับ เอาเป็นเอฟเฟกต์ร่างกายนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอฟเฟกต์ร่างกาย แล้วก็ไปที่เรืองแสง ส่วนเอฟเฟกต์นี่แล้วแต่เราจะไปเลือกเอานะครับ ก็คือมันก็มีให้เลือกเยอะนะ แต่คือผมไปที่เรืองแสงก็แล้วกัน ผมไปที่เรืองแสงประมาณเนี้ย ผมก็ไปหาที่เรืองแสง อ่า ผมเลือกตัวแล้วแต่นะ ก็คือมันมีเยอะนะ มีเยอะมาก แต่ก็คือผมเลือกตัวนี้นะ เลือกไอพายุ พายุ electric เนี่ยนะ ผมเลือกตัวนี้ ปิ้ง ประมาณนี้นะ ผมเลือกประมาณนี้ แล้วเราก็ไปปรับช่วงให้มัน ให้มันได้นะ ไปปรับช่วงมันได้ อ่า ไปปรับช่วงมันได้ คือ ปรับช่วงมันได้นะครับ อ่า เดินมา เดินมาแล้วก็ ปิ้ง เข้าไปในต้นไม้ อีกคนหนึ่งเดินมา ชนตึ๊ก อะไรวะ ประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วทีนี้เราก็ไปใส่เอฟเฟกต์เสียง อ่าเอฟเอฟเฟกต์เสียงผมก็จะไปใส่เอฟเฟกต์เสียงนะ เอฟเฟกต์เสียงก็ย้อนขึ้นไป ตัวที่เสียง เสียงเข้าไปที่เสียงนะครับเข้าไปที่เสียง แล้วก็มาเอฟเฟกต์เสียง เอฟเฟกต์เสียง เอฟเฟกต์เสียงเราไปหาเลือกเสียงที่ เวทมนต์นะครับ ไปหาเลือกเสียงเวทมนต์นะ ก็ฟังดูฟังดูนะ อ่าตัวนี้ก็น่าจะได้ ตัวนี้ก็ได้นะ อ่าตัวนี้ก็ได้นะ ตัวนี้ก็ได้อ่าโอเค เดี๋ยวนะลองลองลองดู ประมาณนี้นะครับอ่าได้นะได้ได้ได้ โอเค ทีนี้เราก็ อ่า ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วทีนี้เราก็ใส่เสียงอีกนะ ใส่เสียงอีก ใส่เสียงเพิ่มเข้าไปอีก ใส่เสียงเพิ่มเข้าไปอีกนะ อ๋อ เดี๋ยวนะ ถอยคืน โอเค ใส่เสียง เอาทีนี้เอาเสียงอะไรดี อ่าเสียงเพลงนะ อ่าประมาณนี้ก็ได้นะ ประมาณนี้ก็ได้นะ และเราก็ขยับไปเสียงไปให้มันเต็ม ขยับเสียงไปให้มันเต็มให้มันเล่น ประมาณนี้นะ เดี๋ยวแป๊บเดียว เดี๋ยวขอตัดหน่อย อ่าแบ่งฉากนะครับ ประมาณนี้นะ แบ่งฉากไว้ แล้วก็ลบออกนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวลองเล่นดู ลองเล่นดูนะ ลองเล่นดู อ่าเต๋ว ประมาณนี้นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้ก็ไปใส่ไอ้ตรงที่ชนเนี่ย ไอ้ตรงที่ชนใส่เอฟเฟกต์ อ่า ใส่สติกเกอร์ดีไหมสติกเกอร์ ฮ่าฮ่าฮ่าประมาณนี้ สติกเกอร์นะ สติกเกอร์ ก็ ก็แล้วแต่เรา เราจะแต่งเอานะ ใส่สติกเกอร์ก็ได้ หาเอานะครับ หาเอา หาเอา พิมพ์มาเลยนะ ดาวกระจาย โอเค ก็ลองไปหาดูเนาะ อืม ไม่ ไม่ ไม่มี นะครับ ก็แล้ว แล้วแต่เราจะใส่นะ สติกเกอร์ แล้วแต่เราจะใส่ ก็ ประมาณนี้นะ ผมหาไม่เจอ แป๊บเดียวนะครับ โอเคนะครับ เราตัวนี้ก็ได้เนาะ เราตัวนี้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราตัวนี้ก็แล้วกัน อ่า ประมาณตัวนี้เนาะ อ่า โอเค ประมาณตัวนี้เนาะ เดี๋ยวผมขอวางจุดก่อน โอเค กดถูกต้องออกไปนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ลองเล่น ลองเล่นดูนะ ลองเล่นดู มันจะนิดนิดหนึ่ง โอเค น่าจะได้แล้ว อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปเรา เราลองเล่นดูนะ เด็กหายตัวเข้าไป ปิ้ง เข้าไปนะครับ อ่า แล้วผู้ใหญ่มาชน เอา เข้าไม่ได้ เปลี่ยนอย่างนั้นไป อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อืม ก็ทีนี้ก็กดส่งออกนะครับ กดส่งออกนะครับ กดส่งออก อ่า กดส่งออกนะครับ เราก็ค่อยไปดูในคลิปเต็มเราที่ไอ้ คลังวิดีโอหรือคลังรูปภาพนะครับ ก็ ว่ามันสวยไหม โอเคไหมนะครับ กดเสร็จสิ้นไปนะครับ แล้วก็ออกไปนะครับ แล้วก็ไปดูที่คลังรูปภาพเรา หรือคลังวิดีโอของเรานะครับ ว่าเราแต่งคลิปโอเคไหม ก็น่าจะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอดูหน่อย อ่า อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า ทีนี้เราก็ไปนำไปโพสต์ในโลกโซเชียลของเราเพื่อเปิดค่าการมองเห็นหรือ อ่า ตามที่เราต้องการนะครับ ก็ คลิปนี้ใครเข้ามารับชมรับฟังก็ขอบคุณมากๆนะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ก็ขอบคุณมากครับ